วันนี้ผมมาร่วมพิธีบวงสรวงองค์พระพิฆเนศปางวิจายาคณปติ และพิธีไหว้ครูบุรพาจารย์ประจำปี 2566 ที่สำนักพยัคฆราชล้านนาที่ผมเคยมาลงนะหน้าทองไปรอบที่แล้วนะครับขอบอกเลยว่าปังมาก พิธีช่วงเช้าจะขึ้นขันตั้ง ยกขันครูหลวงแบบล้านนา มีดาราเน็ตไอดอลศิลปินมาร่วมงานเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีอาจารย์จากสำนักต่างๆ มาร่วมพิธีด้วยครับ แล้วก็จะมีการบวงสรวงเทพและถวายเครื่องบวงสรวงเพื่ออัญเชิญเทพมาร่วมพิธี พิธีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขลังมากทุกคนตอนอยู่ในงานบอกเลยว่าขนลุกมาก แล้วก็จะมีการฟ้อนขันดอกถวายครูบาอาจารย์นางรำฟ้อนได้สวยและงดงามมากๆครับ นี่คือพระพิฆเนศปางวิจายาคณปติประทับหน้าสำนักพยัคฆราชล้านนามากราบไหว้กันได้นะครับ วันนี้ดาราศิลปินและเน็ตไอดอลมาร่วมพิธีกับอาจารย์ขาวศักดิ์สิทธิ์กันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่ออฟฟี่แม็กซิมที่มาลงนะหน้าทองและครอบเศียรขนเพชรก็มาทำเหมือนกันนะครับคะแนนก็มาเจิมฝ่ามือเรียกทรัพย์เพื่อความปังและพี่การทัศนะก็มาลงนะหน้าทองเช่นเดียวกันที่ปังอยู่แล้วก็จะทำให้ปังขึ้นไปอีกครับพี่การทัศนะร้องเพลงให้คนในงานฟังด้วยเพราะมาก ลูกศิษย์ของอาจารย์ขาวศักดิ์สิทธิ์มากันเยอะเลยครับ วันนี้มีการครอบครูและแจกวัตถุมงคลให้กับทุกคนที่มาร่วมงานเลยใครอยากลงทองเสริมเสน่ห์ก็มาหาอาจารย์ขาวศักดิ์สิทธิ์กันได้ที่สำนักพยัคฆราชล้านนานะครับสายมูอย่างเรามูเลยก็ต้องมูให้สุดครับรับรองว่าโคตรจะปัง